สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง เสนอ สารคดีชุด เปิดประตูสู่อาเซียน
ตอนที่ สิบ ผู้ประกอบการไทยก้าวอย่างมั่นใจสู่ประชาคมอาเซียน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนจะช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจของไทยเกิดการขยายตัวในด้านการค้าและการลงทุน อันเนื่องมาจากการลดอุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดทางด้านมาตรการภาษีและมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีและการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนระหว่างกันของประเทศสมาชิกนะครับผู้ประกอบการไทยมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพจากการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนพร้อมกับประเทศสมาชิกอีก เก้า ประเทศในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ สี่ ด้านก็คือ หนึ่ง การเป็นตลาดและฐานการผลิตร่วมกันโดยจะมีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการการลงทุนแรงงานฝีมือและเงินลงทุนอย่างเสรีมากขึ้นสอง การเป็นภูมิภาคที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงให้ความสำคัญกับประเด็นด้านนโยบายที่จะช่วยส่งเสริมการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ สาม การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำโดยพัฒนา เอส เอ็ม อี และเสริมสร้างขีดความสามารถผ่านโครงการความร่วมมือต่างๆ สี่ การเชื่อมโยงของอาเซียนเข้ากับเศรษฐกิจโลกโดยการเน้นและปรับประสานนโยบายเศรษฐกิจอาเซียนกับประเทศนอกภูมิภาคเพื่อสร้างเครือข่ายอุปทานโลกจากสถิติการวิจัยด้านสัดส่วนโครงสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของประเทศสมาชิกอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าประเทศสมาชิกอาเซียนโดยส่วนใหญ่มีสัดส่วนของภาคบริการต่อผลประโยชน์หรือเงินที่หาได้ภายในประเทศสูงหรือ จี ดี พี แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของภาคบริการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศขณะที่ประเทศพึ่งพิงอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนของภาคอุตสาหกรรมสูงกว่าภาคการผลิตอื่นๆได้แก่เวียดนาม อินโดนีเซีย และบรูไน ทั้งนี้ประเทศเมียนมา ลาว กัมพูชา เวียดนาม จะมีสัดส่วนของภาคเกษตรต่อผลประโยชน์หรือเงินที่หาได้ภายในประเทศหรือ จี ดี พี สูงกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียน ส่วนการค้าของไทยกับอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกอบด้วยการนำเข้าและการส่งออกสินค้า โดยสินค้าส่งออกสำคัญของไทยไปยังตลาดอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่ น้ำมันสำเร็จรูป รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบของเครื่องจักรกล เคมีภัณฑ์ และเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบ ขณะที่สินค้านำเข้าสำคัญของไทยจากตลาดอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่ น้ำมันดิบ เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ ก๊าซธรรมชาติ เคมีภัณฑ์ และเครื่องจักรไฟฟ้าพี่น้องชาวอ่างทองที่เคารพครับ จากข้อมูลโดยสังเขปของผู้ประกอบการที่กล่าวมานั้น จะเห็นว่าประชาชนในจังหวัดอ่างทองมีส่วนร่วมในฐานะแรงงานในสถานประกอบการขนาดใหญ่ ได้แก่โรงงานอุตสาหกรรมและการประกอบอาชีพภาคบริการที่กระจายอยู่ในตามอำเภอและจังหวัดใกล้เคียง และมีผู้ประกอบการในสถานประกอบการขนาดใหญ่ไม่มากนัก โอกาสด้านการประกอบการของคนอ่างทองในประชาคมอาเซียนนั้น ต้องอาศัยความเชื่อมโยงทั้งในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจของเราให้เข้มแข็ง และพัฒนาการประกอบการให้สามารถปรับตัว รองรับความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านการค้า การลงทุน การเงิน สิ่งแวดล้อม และสังคมครับประกอบการในจังหวัดอ่างทอง ซึ่งได้แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี อุตสาหกรรมการผลิต กิจการค้าส่งและค้าปลีก และกิจการบริการที่ทำอยู่เดิมต้องมีความเข้มแข็ง ส่วนผู้ประกอบการใหม่ในทุกระดับที่อาจมีเพิ่มขึ้นเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ตั้งแต่ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการ โอท็อป และผู้ประกอบการขนาดใหญ่ต้องรู้จักใช้ภูมิปัญญา นวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เพื่อยกระดับสู่การผลิต และการให้บริการบนฐานความรู้และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการพัฒนาศักยภาพเพื่อเชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาคต่างๆ บนพื้นฐานการแลกเปลี่ยนความรู้ ควบคู่ไปกับการพึ่งพาซึ่งกันและกันครับ ท่านเจ้าของสถานประกอบการรายเดิมและรายใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นที่เคารพครับ โอกาสในการประกอบธุรกิจในประชาคมอาเซียนกำลังจะเข้าสู่พื้นที่ของเราแล้ว การเตรียมตัวที่ดี ซึ่งหมายถึงการศึกษาหาความรู้ การปรึกษาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการลงทุนที่ไว้ใจได้ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพหากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่หอการค้าจังหวัดอ่างทอง พาณิชย์จังหวัด หรือที่ปรึกษาด้านวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ของเราได้ตลอดเวลาครับ ตอนต่อไปโปรดติดตามตอนที่ สิบเอ็ด การเกษตรของไทยในประชาคมอาเซียน
มาร่วมกันรับรู้ เข้าใจ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองได้ใหม่ในครั้งต่อไป